งานเข้าประธานมวยลาวถูกสั่งให้ทำหนังสือชี้แจงประเทศไทย
งานเข้าประธานมวยลาวแล้วพี่น้อง หลังรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและกีฬาแห่งประเทศลาวสั่งให้นายสายสมรประธานมวยลาวทำหนังสือชี้แจงกับประเทศไทยโดยด่วนคำสั่งนี้ออกตั้งแต่วันที่ 13 มีนาแล้วนะครับจนวันนี้วันที่ 22 แล้วเจ้าตัวก็ยังตีมึนไม่ทำหนังสือออกมาชี้แจงสักที ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นใหม่กันภายในโซเชียลของประเทศไทยและประเทศลาวหลังจากที่มียูทูบเบอร์คนหนึ่งของประเทศลาวเนี่ย นำเสนอข่าวนี้ว่าเฮ้ยนายสายสมรเนี่ยถูกผู้หลักผู้ใหญ่ภายในประเทศเหม็นขี้หน้าแล้วนะอยู่ดีๆก็ไปหาเรื่องให้ประเทศลาวทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและลาวเนี่ยเกิดความกระทบกระทั่งกันอย่างมากด้านคนสนิทของเจ้าตัวเองนายสายสมรในประธานมวยลาวเนี่ย ก็ออกมาพูดนะออกมาชี้แจงว่า เอ้ยเดี๋ยวนายสายสมรอาจจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองเร็วๆนี้ใช้คำว่าอาจจะนะครับ ก็คือพูดง่ายๆรัฐบาลลาวสั่งให้นายสายสมรชี้แจงมาตั้งแต่ 13 มีนาแล้วแต่เจ้าตัวก็ยังไม่ทำอะไรจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเหมือนจะมีการลากไส้กันเกิดขึ้น รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและกีฬาประเทศลาวก็ออกมาพูดว่าที่ประเทศลาวเนี่ย มีค่ายมวยอยู่10ค่ายและก็ยังไม่เห็นมี ค่ายไหนเลยที่มีความเป็นมืออาชีพเทียบเท่าเพื่อนบ้านการแข่งขันส่วนใหญ่ก็เกิดจากค่ายมวยจัดกันเองก็ไม่เห็นว่าสมาพันธ์จะมาทำเรื่องหรือว่าจะมาช่วยเหลืออะไรเมื่อครั้งที่สมาพันธ์จัดการแข่งขันซึ่งน้อยมากนะส่วนใหญ่จะเป็นค่ายมวยแต่พอ สมาพันธ์ได้โอกาสมาจัดก็จ่ายค่าตัวนักมวยไม่เต็มจำนวนไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ ก็ถือได้ว่าการออกมาพูดครั้งนี้ของนายสายสมรประธานมวยลาวสร้างผลกระทบต่อตัวเขาได้อย่างจริงจังนี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นโดยปกติแล้วเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรืออะไรก็ตามที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีตำแหน่งทางการเมืองข้าราชการอะไรก็ตามในประเทศไทยหากไปพูดหรือว่าไปทำอะไรกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศลาวเนี่ยจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่สั่งมาให้ขอโทษไม่ใช่ขอโทษอย่างเดียวนะคือต้องทำผ่านบายศรีขันห้าไปขอเข้ามาที่สถานทูตลาวด้วยส่วนเวลาประเทศลาวคนในสื่อของประเทศลาวหรือว่าข้าราชการลาวเวลาทำผิดเนี่ยตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเขาขอโทษหรือออกมาชี้แจงกับประเทศไทยเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับโอเคล่ะคือมันอาจจะช้าหน่อยเรื่องคือมันเกิดมาเป็น2อาทิตย์แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของประเทศเขาก็เพิ่งจะออกคำสั่งสำหรับผมแล้วนะครั้งแรกไม่มีคำว่าช้าเกินไปแต่สุดท้ายถึงแม้ผู้หลักผู้ใหญ่จะสั่งแต่เจ้าตัวก็ยังตีมึนไม่ออกมาพูดหรือว่าชี้แจงอะไรเลยนะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่นายสายสมรเคยพูดไว้ก่อนดีกว่า
ແຕ່ກີ້ລະກຳປູເຈຍກໍວ່າຊິໃຊ້ມວຍຄຸນຂະແມ ຄັນວ່າມວຍຄຸນຂະແມ ພວກອຽບມາເພິ່ນໄປຈົດທະບຽນໄວ້ຢູ່ນຳຕິກເດວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ຄຸ້ມຄອງເລື່ອງມວຍເບິດ ອັນນີ້ລະກຳປູເຈຍເລີຍປ່ຽນວ່າຄຸນຂະແມແລ້ວ ຮ້ອນຫົນວ່າເພິ່ນວ່າເຮົາໄປປ່ຽນບໍ່ໃຫ້ມີມວຍໄທຢູ່ໃນແข่ງຂັນ ກໍອັນດຽວກັນລະ ຄຸນແປວ່າມວຍ ຂະແມກັບຫວຽດນາມ ຕໍ່ໄປກໍຊິມີຄຸນຂະແມນະ ຕໍ່ໄປ ມວຍລາວກັບຄຸນຂະແມອັນດຽວກັນ ທາງໄທແລ້ວມັນບິດເບືອນ ບິດເບືອນຄວາມຈິງ ປະເທດໄທບໍ່ມີສະຫະພັນຄຸນຂະແມ.
พอได้ฟังคลิปอีกรอบก็รู้สึกว่าแจ๋วไม่ใช่เล่นเหมือนกัน
ไหนๆก็มีคลิปที่มันมีความคิดเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอความคิดเห็นที่เพื่อนชาวลาวได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยซึ่งส่วนใหญ่ภายในคลิปนั้นประมาณสัก 95% จะเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่นะที่มาแสดงความคิดเห็นคนไทยก็จะออกมาบอกประมาณว่าไม่จำเป็นต้องมาขอโทษแล้วตอนนี้มันสายไปแล้วมาขอโทษตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็พอเข้าใจได้แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นที่เป็นชาวลาวแท้ๆกันดูดีกว่าว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไร ความคิดเห็นที่ 1 สายไปละเด้โดนเป็นปีแล้วความคิดเห็นที่ 2 ขอโทษบ่พอต้องลาออกนำความคิดเห็นชาวลาวที่ 3 ข่อยบ่ได้เดือดร้อนหยังเพราะอยู่ลาวสงสารแต่ผู้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยต้องมารับกรรมบ่รู้เรื่องความคิดเห็นที่ 4 เว้าบ่จักคิดขอโทษกะซ้าผลกระทบหลายทั้งแรงงานและการท่องเที่ยวความคิดเห็นที่ 5 เว้าหาสแตกหยังตอนนี้คือบ่เก่งให้ตลอดความเห็นที่ 6 ของชาวลาวเหมือนจะมาประชดเลยนะสุดยอดอีหลีความคิดเห็นที่ 7 ถูกบังคับจังมาขอโทษความคิดเห็นที่ 8 ถ้าคนไทยบ่แบนการท่องเที่ยวลาวรัฐบาลคือสิบ่สนใจความคิดเห็นที่ 9 เข้ามาแซวอาจจะมาขอโทษว่าซั่นความคิดเห็นที่ 10 บ่มีประโยชน์ดอกผ่านมาตั้งดนผู้ใหญ่ในลาวกะเสยพอตอนนี้สิมาว่ากระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความคิดเห็นที่ 11 เป็นความคิดเห็นของชาวลาวคนสุดท้ายในคลิปนะครับโตเฮ็ดหายนะให้ลาวเขาบ่ได้ถามกะจักสิเสือกหยังไปออกคำคิดคำเห็นเขาผิดกันกะไปยุ่งเรื่องของเขาไผจะเป็นจังใดกะเรื่องของเขาบ่เว้าบ่ปากแต่แรกกะแล้ว ความคิดเห็นสุดท้ายนี่ผมเห็นด้วยนะก็คือถ้าคุณไม่พูดอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่แรกไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นอะไรเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณมาตั้งแต่แรกเลยเป็นประเด็นพิพาทกันระหว่างไทยกับเขมร ถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่เกิดเรื่องไม่เกิดประเด็นไม่เกิดโน่นนี่นั่นให้วุ่นวาย จนสุดท้ายไอ้ตัวคุณเองเนี่ยโดนผู้ใหญ่ในประเทศลาวออกคำสั่งให้ทำหนังสือชี้แจงกับประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะหรืออาจเคยเกิดขึ้นมาแล้วถ้าผมได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องใหม่เป็นความคิดเห็นแนวต่างโลกแต่ว่าช่วงนี้ประเด็นเรื่องซีเกมเรื่องกุนขแมร์เรื่องค่าลิขสิทธิ์ร้อนแรงเหลือเกินก็เลยอยากจะหยิบขึ้นมาทำบ้างเอาไว้เดี๋ยวผมรวบรวมข้อมูลต่างๆได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ comment เกี่ยวกับประเทศเวียดนามเพื่อนรักของเราตอนนี้เขาเป็นเพื่อนรักเราแล้วนะไม่ได้เป็นคู่แข่งแล้วนะหลายวันก่อนเนี่ยผมยังเห็นเขามาชวนว่าเฮ้ยลิขสิทธิ์ที่เกี่ยวกับซีกงซีเกมไทยไม่ต้องไปซื้อหรอกมาดูกับเขาก็ได้เดี๋ยวเขาเอาลิงก์ให้ขนาดใน Facebook ของผมเนี่ยที่เคยไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเขมรมีเพื่อนชาวเวียดนามเนี่ยเขาทักผมมาเฉยเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณจะดูฟุตบอลหรือว่ากีฬาในซีเกมอะไรเนี่ยคุณดูลิงก์ VTV ของเราได้นะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมรู้สึกว่าได้รับความเป็นมิตรจากประเทศเวียดนามก่อนหน้านี้เราขิงใส่กันตลอดเอาล่ะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปเอาไว้ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกในคลิปหน้า เรื่องมันๆรออยู่แน่นอน
It's my brothers. Let's go! My stupid heart. Don't know. I tried to let you go. So many.